ถือเอาท้ายมาหาย่านี่ อ่ะเดี๋ยว ถือมือนิ่งๆมาหาย่า เอา เห็นย่าชัดบ่
ชัดมาก
สวัสดีค่ะย่าจ๋าสวีเดนมาแล้วจ้าพี่น้องมายามพี่ยามน้องมายามลูกยามหลาน มาแล้วก็อดบ่ได้ดอกพี่น้องที่สิลงมาให้มาหน้า ลูกสาวให้สาวหน้าเนาะ หนีจากให้จากหน้าไปอยู่ต่างแดนพี่น้องคะ วันนี้เอ้ามื้อนี้ให้มือกล้องจำเป็น ถือกล้องให้ก็มาทักทายสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนเนาะไปสิพาไปเบิ่งไฮ่หน้าเฮา ว่าเป็นยังหยังมีหยังแน่พี่น้องเอาตามมาบัดนี้ สิพาไปเบิ่ง พี่น้อง เพิ่งแน่พุ่นน่ะต้นสะเดาสั้นซากลากอยู่พี่น้องสั้นสังหลางอยู่พี่น้องจ้า พุ่นน่ะต้นสะเดาอยู่ในไฮ่ในหน้า ไม่เฮ็ดบ้านเฮ็ดซองได้เด้อพี่น้องเด้อนี่เห็นบ่พุ่น พี่น้องต้นบักนาว กะมาปีนี้พิษตาแตกต่างตาหลายผู้เพิ่นเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาให้ เพิ่งแน่พี่น้องไถเขามาปลูกมันเขามาแหมเพิ่นก็ว่าบักนาวมันเป็นเชื้อรามันตาย เอาเพิ่นว่า เพิ่นว่ามันบ่นี่ก็เป็นตามเพิ่นเนาะเอาก็เลยขอร้องเพิ่นว่า แต่ว่าซุมนี้ให้ยั่งได้กินหมากกินหน่วยมันแหน่ ให้เห็นห้อยตีนห้อยมือของลูกที่ปลูกไว้แหน่ อันนี้บักอ้ายลูกชายใหญ่เพิ่นปลูกไว้ค่ะพี่น้องนี่ยังอยู่ สาม สี่หาต้นยังอยู่หาต้นพี่น้องเอ้ยบักอันอันนาวแปดเก้ากระถางพี่น้องเพิ่นน่ะกระถางมันก็แตกกระมุนเพิ่นก็ทุบทิ่ม เพิ่นเอามาไถเขามาปลูกมันพี่น้องบางเทื่อกะเฮ็ดหน้าก็เฮ็ดเขามาหลายมันก็ แม่นอยู่ดอกก็ให้เพิ่นเฮ็ดให้กินก็เฮ็ดหน้าก็คือเฮ็ดหน้าเนาะพุ่นน่ะเครือผักสาบพี่น้องเงาบักใหญ่ พุ่นน่ะเห็นบ่ พุ่นน่ะเพิ่นปลูกทั้งอ้อยเพิ่นปลูกทั้งมันซับกันเข้ามาตัวนี้ อ่ามันแม่นบ่เนาะ นี่ พุ่นน่ะพี่น้องเงาผักสาบ พุ่นน่ะพุ่นน่ะมีฮอดเฮ็ดลิ้นจือพี่น้องอันนี้ต้นแดงพี่น้องต้นแดง ต้นแดงผ้าบักแดงกินในบักแดงดีขึ้นอย่างนี้เด้นี่ ต้นสะเดาพี่น้อง กำลังดอกบ่ทันได้หลายกันการอสิเมื่อคือสิได้ดอกพอดีอยู่ดอกค่ะพี่น้องคะนี่ สิได้ดอกสะเดาไปสู้น้องกินอยู่ ป่าสะเดาก็คักได้พี่น้องพุ่นน่ะป่าไม้ พุ่นน่ะต้นดูต้นสะเดา แม่นเบิดต้นลามพุ่นน่ะลูกปลูกบักเขียบไว้ก็ยังอยู่บักเขียบสามสิบก็ยังอยู่สิบต้นพอดีพี่น้องแต่ฮอดปีหน้ามันสิยังบ่ เบิ่งเพิ่นเอาไฟจูดใส่เงา บางม่วงก็ต้นหนึง มันก็ขุดดินออกจากเงามันเดี๋ยวสิได้บอกเพิ่นอยู่สิได้เอาลักมาตอกเอาแป้นมา ล้อมอันเงาต้นม่วงไว้อยู่พี่น้อง เฮาปลูกไว้เฮาก็อยากกินหมากกินหน่วยเนาะ เพิ่นไปหาร้านโอ้ยมันฮ้อนแดดพี่น้องสิพาพี่น้องโง่เข้ามาทางนี้ ปลูกยากปลูกกินก็บ่ว่าดอกคันเฮาปลูกไว้แล้วคันมัน บ่ดูแลรักษาบ่ล่มบ่อันนี้มันก็บ่เป็นหยังพุ่นน่ะมีต้นมะขาม มีต้นลามต้นดูพี่น้องพุ่นน่ะ ต้นดูใหญ่ <coughs> พุ่นน่ะไม้หลาย อันนี้ก็มาน้ำบาดาลค่ะพี่น้องคะ ย้อนน้ำบาดาลผลเพิ่นก็ใส่น้ำบาดาลสูบใส่มันใส่หยังเพิ่นไปซะแล้วบัดนี้อ่ะ ไปเฮ็ดไป นี่ล่ะก็เพิ่นมาอยู่ลูกหลาพามา นี่มาตัดเอาลำไผ่ ไปเฮ็ดธุระ นี่ล่ะไม้ไผ่ลูกปลูกไว้เฮ็ดไว้ อืม ลูกปลูกไว้เฮ็ดไว้กะ อืม ไป อืม ไป คุณพี่น้องเอ้ยอ่อนซ่อนป่าไม้บ่พี่น้อง ต้นไม้หลายๆนี่ล่ะอันเป็นต้นไม้อยู่ที่ของย่าจ้าเบิดเด้นี่พี่น้องจ้านี่พุ่น ต้นไม้นี่เถียงหน้าน้อย ลูกชายก็เฮ็ดว่าสิอยู่เพิ่นก็บ่อยู่ นี่กะพี่น้อง เครื่องรถไถนี่ล่ะสิได้เอาไปให้ลูกมาเบิ่งมานี่ไปอยู่ เป็นเล็กเป็นเล็กบางห้อยโคงห้อยเข่งก็มีเบิดละพี่น้อง นี่ก็ห้องน้ำ มันก็คือเขาได้อยู่ดอกนี่ พระเจ้าก็ใส่อยู่ แล้วพี่น้องเพิ่นกับป้าฟังทั้งพุ่นเป็นของข้าเจ้าอยู่ด้านแดนเดียวกัน พูนน่ะมีหอดต้นสังเด้พี่น้องเอามาปลูกไว้ นี่ล่ะบอกเพิ่นอยู่ ว่าอย่าเฮ็ดให้เพิ่นอันนี้เด้อเสียหายเด้อนี่ต้นสังมันสิบ่มีอีกแล้วหมากสัง ต่อไปสิบ่มีได้อยากได้กิน เพิ่นน่ะพี่น้องอันนี้สานี่เพิ่นก็บ่มีน้ำจักเทื่อจังว่าเสียลูกเอารถมาดันลง ไถลงไปถมอยู่ได้ปลูกอย่างอื่นใส่น้ำ นี่พุ่นนะพี่น้องเมืองต้นเรื่องต้นสะเดาต้นดู ต้นแดงต้นจิกต้นหั่งพี่น้องเอ้ยพุ่นนะบ่ ไม่สวยงามธรรมชาติค่ะพี่น้องธรรมชาติ นั่นก่อไผ่ ลูกชายปลูกไผ่กินซุ่งจ้ะพี่น้อง อยู่นี่มันลำใหญ่อยู่นี่ลูกชายได้เป็นคนปลูกนี่อันอยู่คู่สาพุ่นแม่เป็นคนปลูกก่อใหญ่ก็นี่อยู่แต่มันสิไผ่คนละไผ่อันอยู่พุ่นมันเป็นสีเหลือง อยู่นี่เพิ่นเป็นลำใหญ่ไม่ใส่ลำอยู่นี่นี่ เห็นบ่พี่น้อง โอ้เดี๋ยวเสียหาได้หาเสาหาหยังมาปลูกมาฝังอยู่ดอก เอาเอาไม้พี่น้องส้มเนาะพี่น้องเนาะ แต่พี่น้องเบิ่งนี่แดดกระแดด <laughs> หน้าแดงจึ้งคืงเลยพี่น้อง <laughs> อดบ่ได้มากก็อยากลงมาให้มาหน้าหมู่บ้านมาบ่ได้เอาบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่ง เอามื้อนี้ก็เลยมาเอาบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ มาให้มาหน้าเด้อพี่น้องจ้าย่าจ้าสวีเดนจ้า ขอบคุณหลายๆที่มาติดตามรับชมรับ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้าเด้อพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆจ้า